สวัสดีครับ ผมบ่าวตีจากช่องอีสานซูดนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องขึ้นมาเลาะเก็บเห็ดอีกแล้วครับ หาเห็ดระโงก แต่ก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ นี่อยู่ในป่า เปิดตัวในป่าอีกแล้วมื้อนี้ พร้อมชุดเดิม ชุดแฟนพันธุ์แท้ ชุดหมัน และมาพร้อมกับสาวตอมอีกแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
หายากแล้วนี่
ดอกแรกบานบาน
ดอกแรก บานเพ้อเวอร์บ่
วาย อย่าว่าได้วายแล้ว บานมากเลย
เออ มันบานแล้ว ได้ยินเสียงคนอยู่ เจ้าเอิ้นมาบ่ <laughs> เจอคนละ เออ เดี๋ยวเขาจะได้พ้อเขาอยู่นะ เอาขึ้นมาสายครับมื้อนี้ มีรถนำทางเอามาสองสามคันแล้วนะครับ เลยมาลุ้นกันพี่น้องวันนี้ สิได้แกงอยู่บ่ สิได้ดอกงามๆอยู่บ่นี่ นะ
ไม่แน่ใจว่าวายหรือยัง
เออ ไปเบิ่งกันครับ ไปเบิ่ง ไปหาต่อ เส้นนี้ โอ้ย ให้เดินขึ้นมาพี่น้อง บานทิ้งกันซะ
อ่อน
เออ อ่อน บานทิ้งซะแล้ว ไม่ทัน ไม่ทันมื้อนี้ ถ้าขึ้นน้ำเมื่อวานน่ะเนาะ แต่พอดี มีใครอยู่บ่ บ่มี
ไม่เห็น ยังไม่ได้หา
ดอกบานนี่ก็เตรียมเอาไปผัดพี่น้อง ถ้าบ่เป็นเสื้อก็เอาไปผัด แซ่บเด้
แกงก็ได้
แกงก็ได้อยู่บ่ เออ แกงก็แซ่บ ผัดก็แซ่บ หวานหมด บ่ทัน โอ้ อันนั้นได้ไปเป็นเสื้อละ มีอันหนึ่งอะ น่าจะได้ไปเป็นเสื้อละ นี่ละ หัวนี่มันเริ่มเป็นเสื้อละ นี่แหละ ได้อยู่ไหมดอกนี้
น่าจะได้
ได้อยู่ ได้อยู่ อันนู้นนี่น่าจะเป็นเสื้อละ เบิ่งละ นี่ตัวนี้เป็นเสื้อละ ร่วงละ นี่นะ ใหญ่แท้
อ๋อ เป็นเสื้อหน่อยเด้อจ้า
เออ ขอเป็นเสื้อหน่อยเด้
ป๊าด ดอกของไง
นี่ถ้าไอ้ดอกเจอดอกตูมนะ ว้าย ใหญ่อีหลี ใหญ่คัก ใหญ่คัก เนี่ยเตรียมถุงใส่เป็นเสื้อ หาต่อจ้า หาต่อ ให้แถวนี้แหละ ต้องลุยฝั่งนี้พี่น้อง คนจังบ่ขึ้น <laughs> จนบาน เดี๋ยวเดินหาแถวนี้จักหน่อยเด้อครับ โอ้ย พี่น้อง สะออนเลย เสียดายขึ้นมาป่าดิ มีแต่บานๆหมดแล้ว ขึ้นมาซ่าไปประมาณมื้อหนึ่ง มาเมื่อวานนี่ ได้ไปแล้วเนี่ย น้ำเนี่ยซ่าไปมื้อหนึ่ง มื้อนี้บาน บานหมดเลยจ้า
มันไม่เห็นดอกตูม
ดอกตูมบ่พอเลยบัดนี้ แต่กินได้อยู่บ่นะ
ได้
แข็งอยู่ หาต่อพี่น้องความหวังดอกตูมยังมีบ่นอหาต่อไปหาต่อไป
มาอีกแล้วจ้า
บานเลยแต่หุ่นกำลังเสียดายแท้หน่อยๆก็ยังบานเนี่ย
เป็นเพิ่งบาน
เสียดายเป็นดอกบานพี่น้อง
อันนี้เพิ่งบานไม่ใช่อันนี้
แสดงว่าป่านี้ไม่มีใครขึ้นเลยวันนี้ ป่ามันกว้าง
มันสูง
มันสูง กินได้โอ้ยน้อง ป่านี่แหละงามว่ากี่ว่าอยู่ป่านี่แหละ
ใส่ก่อน
เป็นใส่นะม้วนใส่ก่อนเอาไม่ได้พอแต่ม้วนใส่ม้วนใส่
หัวใส่มาใส่
เดี๋ยวม้วนใส่ก่อนใส่
เอามาใส่
ม้วนใส่ม้วนใส่ม้วนใส่ ได้ม้วนอยู่
เต็มกลางปลาแล้วขออนุญาต
ขออนุญาตนะจ้าเดี๋ยว เกือบมาบ่ทันเนาะ
โอ
ยังทั้นอยู่ยังทันอยู่
ว่าอยู่มันต้องมีดอกตูมมันแน่ละ
งามงาม นี่
งามงามงาม
หมาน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  มาได้จักโมงแล้วครับนี่
โอ้ยมาวางแจ้งหันน่ะตีห้ากว่าๆเลยผู้ดูน้อย้ผู้แจ้ง
ว้าครับโอ ยังได้ดอกตูมงามอยู่
น้องเห็นแต่ดอกบาน
ได้แต่บานครับเลยนะ ไม่ไข่ก็มีน้ำ
มันไว้บ่หรือไว้
เพิ่งเกิดมา
มันบ่ออกเลยนะมันสิซ้ำนี่สิจะแบบนี้จะหรอ
แม่นบอกครับ มันบ่ค่อยออก ครับ มาจ้าเห็ดปวกใหญ่
โอ้
ปวกยักษ์ปวกยักษ์แม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่หัวแหลมบ่
แม่นบ่ โอ้ ใช่ใช่ เห็ดปวก้
โอ โอ้ขา ปาด
เห็ดปวกเห็ดปวก
อ๋อเห็ดปวกอย่างวัดอ้าขา โอ้ยใหญ่
เห็ดปวกขาสั้นหมด
ขาสั้นแต่มันใหญ่ ปาด งามงามมีมูอยู่บ่ล่ะที่มาออกตัวเดียว
ออกดอกเดียวค่ะ
หรือมันรวมใจรวมพลังกันเพื่อสร้างดอกนี้ขึ้นมาวะเนี่ย รวมแรงรวมใจกันพี่น้อง ได้ดอกเดียว
ดอก
ไปไปหนึ่งดอกหนึ่งดอก ปวกเก็บปวก
โอ้
ขาใหญ่อยู่บ่
โอ้อันดอกข้างในมองเห็น
ถึงอยู่บ่
มีสองดอกมัน
มีสองดอก ขาใหญ่คือกี่บ่โอ้เอา
อันนี้ข้าหลุด
มีสองดอกน้ำกันขาบ่ใหญ่ ข้างในมันเอาถึงอยู่บ่
หัว
อีกดอกหนึ่งนะเนาะ ใส่โจรนะอึ๊บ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 เอ้ยโอ้ มาอยู่ เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ โอ้บ่เป็นหมูบ่เป็นหมูขอเป็นหมูนะจ้า ให้เจ้าที่เจ้าทางนี่พี่น้อง
พักกินข้าวก่อนจ้ามื้อนี้ได้ หยัง
ทอดชิ้นทอดชิ้น
เนื้อทอด
บรรยากาศดีๆพี่น้อง ให้เจ้าที่ก่อน
ขาดบ่ได้ก็คือแจ่วบอง
ให้เจ้าที่เจ้าทาง กินน้ำกันเด้อ
แจ่วบอง
โอ้นะเจ้าที่หลายเด้อ
บองยายแสง สิ่งที่ขาดบ่ได้เด้อค่ะข้าวปลา ต้องมี
<laughs>
ข้าวกับข้าวเนาะ
กับข้าว
ของหวาน เพื่อเมื่อยแล้วก็น้ำเด้อค่ะ
เสบียง
เสบียงเนาะ
พี่น้องกินข้าวน้ำกัน
อินทผลัมเพิ่มพลังงานก่อน
วิวสวยๆพี่น้อง งามแจ่วบอง อากาศดีเฮ้ย นี่บ่ได้หรอกพี่น้อง ได้เยอะเฮ็ดนะ ได้พอแกงแต่ว่าบ่ได้หลาย พอได้แกง บรรยากาศเข้ากลางป่ากลางเขามันเบิ่งพี่น้อง นี่ฮักอะไรอย่างฮักติ้วบ่ แกงบ่ดีเหรอ
ว่า ไม่ใช่ค่ะเปรี้ยวเรียกว่ากิน
มาเลยจ้าข้าวนำกัน
พลังงานค่ะ
ก็จะแซ่บกลางป่า สบายสบาย เช้านี้
เพิ่มพลังอ่ะ
บรรยากาศดี บรรยากาศดีคักดีคัก ข้างหลังเป็น ภูเขา
เช้ามาแต่เช้ายังบ่กินข้าวเช้าเลยจ้ะ มากินข้าวในป่า
มันจะแสบ ยินเสียงนกเสียงไม้พี่น้อง ดูนะ นกอย่างนะ
มาสำรวจป่ารอบสอง <laughs>
ว่าจะหมานคือรอบแรกนะ <laughs> ก็ได้อยู่ ตาขึ้นมาเมื่อวานนี่งามคัก งานน่ะ
ถ้าขึ้นมาเมื่อวานท่านอยู่ เมื่อวานไม่ว่างค่ะ
หวาน นี่เป็นจุดสูงสุดของเขาเนี่ยพี่น้อง แรงกินข้าวของ กับทุกคนเนี่ยผ่านมานี่ต้องแวะกิน เห็ดมัน เริ่มไว้บ่ จังได
ปีนี้มันยังไม่ค่อยออก
ตอนขึ้นมามีรถอยู่3คัน คาดว่าน่าจะประมาณ6คน แต่ยังบ่หลายครับปีแล้วเนาะเอ้ยปีแล้วบ่มีรถเต็มปาน บ่แม่น
ปีที่แล้วก็เยอะ
บ่ อยากกิน
นึกว่าเอาไว้สัก2 วัน เห็ดจะเยอะ เห็ดวายพอดี
เอาไปให้ผู้อื่นแล้ว
ทีมงานมาว่างขึ้นมา
ไงสารสูตรบ่ว่างนะพวกนี้ บ้านเสื้อส้มเต็มปลายแล้ว
หลายคนไปรับจ้าง หลายคนยังเฮ็ดนาอยู่ ดำนาอยู่ยังบ่แล้ว
ข้าวเช้าบรรยากาศดีๆจ้าโอ้งามบรรยากาศ เงียบ แซ่บ แดดก็ ออกไปเศร้าเลยพี่น้องแดด น่าจะฮ้อนอยู่มื้อนี้ ร้อนเชียว มาจ้าเกือบบ่ได้เฮ็ด งามคัก เหลือง
นกยูง
นกยูงบ่
เห็ดเพิ่งซาด
เพิ่งซาดเลย ไงเท่ งามพันนี่ สองดอก ดอกนึงโอ้ งาม
เกือบบ่ได้แกง
ดูกันดูนี่นะ เอาสองดอกขึ้นมาถือนะ งาม เกือบบ่ได้ละตะกี้ดาวตอมล่มมุนอุยปุย <laughs>
<laughs>
เกือบบ่ได้กิน <laughs> นี่เราไม่แต่หิน โอ้เอา ได้หาอยู่แถวนี้แล้ววันนี้ มาพี่น้องเดินเมื่อยๆมื่อนี้สรุปผลประกอบการมื้อนี้
ได้แกงหนึ่งแกง
ระโงกนี่บานหมดนะ เดือบานหมดนะ
ได้สองดอก
สองดอก งามนะกำลังเริ่มบาน โอ้ตัวนี้ เห็ดผึ้งสาด
ไป
ไปพี่น้อง เมื่อเช้ามามีจอดตรงนั้น3นะเขากลับกันหมดละ <laughs> มาสาย